นี่เริ่มทำงานตั้งแต่กี่โมงครับกง
ตีสี่
แต่ละอย่างมันจะมีขั้นตอนของมัน เวลาเท่าไหร่ปลาที่ไหนตัวหนาตัวบาง
อ๋อ อ่าฮะ
ถ้าสีดำมันจะขม ถ้าไม่สวยเราก็จะไม่เอา
อ๋อ กงทำงี้ทุกวันป่ะครับ
ก็ทุกวันเนี่ย
อันนี้มันอินเดียนก็คือมาจากอินเดียเหรอ
ครับผม
แต่ละคนเขาจะวิ่งตามสายกันแล้วแต่สายใครสายมันวิ่งตามบ้าน
อ๋อ กงอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ครับ
แปดสิบเอ็ด
ครับวันนี้สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยนะครับมาที่จังหวัดนนทบุรีครับผมจะพามาพบกับครอบครัวหนึ่งครับซึ่งทำปลาทูมายาวนานกว่าแปดสิบปีครับ อะไรเป็นแรงบันดาลใจและอะไรเป็นสิ่งที่เขายึดมั่นในการทำปลาทูมายาวนานขนาดนี้เดี๋ยวเราไปรู้กันอันนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ไปดูดีกว่าไปดู สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ทำอะไรอยู่พี่
ล้างปลาอยู่ครับ
อันนี้คือมันมาสภาพแบบนี้เลยคือสดๆมาเลยใช่ไหมครับ
คือมามาเป็นอย่างเงี้ยครับ แช่แข็งมา
อ๋อแช่แข็งมา
แล้วมาแล้วมาละลายน้ำ
อันนี้เป็นไซส์ประมาณไหนเนี่ยอันเนี้ย
แปดตัวสิบตัวโล
อ๋อคิดเป็นกิโลใช่ไหมแปดตัวสิบตัวโลถือว่าใหญ่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่ อ่ายังไม่ใหญ่อันนี้ใหญ่กว่า
คือตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยคือเป็นการทำปลาทูแบบ เป็นเป็นทีละขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนเรียงกันแบบนี้เลยอ่ะ อันนี้เราเป็นห้องอะไรครับพี่
ห้องแช่เย็นครับ
อ๋อนี่ห้องแช่เย็น ก็คือปลาที่เราได้มาจะอยู่ในห้องนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเข้าไปดูกันดีกว่าครับ
ข้างในลบสิบแปด
เฮ้ยลบสิบแปดเลยเหรอ
เลยครับ
โหเย็นเฉียบ
ระวังหัว
โอ้
ตรงนี้ก็จะเป็นปลาแต่ละไซส์แต่ละไซส์
อ๋อนี่เป็นปลาเป็นปลาทูล้วนๆเลย
ปลาทูล้วนๆครับ
นำมาจากไหนปลาทูเนี้ย
อ่าส่งมาจากมหาชัยครับ
ส่งมาจากมหาชัย
ก็มีต่างประเทศด้วยเขาก็รับมาขายเหมือนกันอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสามสี่ร้อยกล่องกล่องหนึ่งสิบโล
ต่างประเทศด้วย เหมือน กล่องหนึ่งสิบโล
อ่าฮะ
สามสี่ร้อยกล่องโหเยอะเหมือนกันอันนี้มันอินเดียนก็คือมาจากอินเดียเหรอ
ครับผม
อ๋อนี่จากอินเดีย
อ่า
นี่มาจากที่เดียวกันป่ะ
อันนี้มาเล
มาเล
อืมอันนู้นเวียดนาม
ก็คือ อ๋อมีเวียดนามด้วยเหมือนกับว่า
มีโอมานด้วย
โอมานอีก
โอ้โห
คือเหมือนกับว่าไอ้ปลาทูต่างๆก็มาจากแหล่งทะเลแตกต่างกัน
ใช่ครับ
ซึ่งจากตัวนี้มันแช่แข็งอยู่อะ แล้วเราจะไป เราจะไปไหนกันต่อ
วันเอาปลา
พอเราได้มาจากตรงนี้แล้วเราก็ไปละลายอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ตอนนี้ ไม่ใช่ละลายแล้วจะแข็งแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
โอ้หนาวมากไปเอาไปข้างนอกก่อนไม่ไหว โอ้หนาวจริงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องเรียกพี่เนี่ยพี่ชื่ออะไรเนี่ย
เรียกป้าเลยก็ได้
เอาป้าป้าชื่ออะไรนะครับ
ชื่อป้าแดงค่ะ
ป้าแดง ป้าแดงครับเมื่อกี้นี่พอเอาปลาทูมาจากตรงนู้นละลายแล้วแล้วต้องมาทำอะไรบ้างครับ
เราก็เอามาเทลงควักไส้
ควักไส้
ค่ะต้องเอาไส้ปลาทูนี่ออกก่อนเนี่ยไส้มันอยู่ในนี้
อ๋อเปิดเหงือกแล้วควักไส้ออก
ค่ะเปิดเหงือกแล้วก็ควักไส้ออกมา
ทำไมต้องเอาไส้ออกด้วยครับ
มันเอาไปทานไม่ได้ไงคะ
อ๋อก็คือ
แล้วมันจะทำให้แบบว่าถ้าเอาไว้นานๆมันก็จะมีกลิ่น
เปิดปุ๊บ
อ่าเราก็ดึงออกมา
ดึงออกมาเลย
อ่าดึงออกมาเนี่ยอันนี้คือเหงือกมัน
เหงือก
เหงือกอันนี้คือตับมัน
ตับมัน
อันนี้คือไตอันนี้คือไส้มันใช้ไม่ได้
ก็คือเครื่องในเครื่องในอยู่ในนี้ดึงออกมาเลยดึงข้างในออกมา
ใช่ถ้าเราไปทำอ่าไตปลาทูนะที่เอาไปทำอ่าปลาทูไตปลาทูดองอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
ก็คือใช้ส่วนนี้แต่ก็เอาขี้มันออกก่อน
อ๋อ
อ่าเพราะอันนี้ขี้มันจะขม
ก็คือเอาของเสียที่ใช้ไม่ได้
ใช่
อย่างเช่นไส้ แล้วก็ขี้ออก
เหงือก
เหงือกออก
อ่าพวกนี้เราไม่เอา
แต่ที่ใช้ได้ก็คือจะมี
สองอย่างอ่าตับกับไต
ตับ กับไต
อ่า
อ๋อ
ตับนี่เราไปทำผัดผัดเผ็ดอะไรได้
อ๋อเหรอครับ
ไตเราก็ไปทำไตปลาส่วนนั้นพวกนี้เราก็ไปทำปุ๋ย
เอาไปทำปุ๋ย
อ่าแล้วก็ที่เหลือส่วนใหญ่บางทีถ้าเราไม่เอาไปไหนเราก็ทิ้งให้ปลา
อ่าฮะ
ถ้าสีดำมันจะขม แล้วไม่สวยเราก็จะไม่เอาเราก็จะเลือกตับที่มันสวยๆ
อ๋อ ครับ อ
นะคะอันืนี้โลละแปดร้อยนะ
ม ฮะ
โลละแปดร้อย
โลละแปดร้อยตับนี้อร่อยไหมครับ
เดี๋ยวจะทำให้ทานอร่อยอร่อย
<laughs> ตอนนี้อยู่กับกงครับกงสวัสดีครับกง
ครับครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เราทำอะไรบ้างครับกงครับ
ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเรียงคัดเรียงอ่ะมีห้าสิบมีใหญ่ก็เขาเป็นหกสิบอันนี้ก็ขายห้าสิบบาทอะไรเงี้ย
ก็คือคัดไซส์แล้วก็เอามาลงเข่ง
เออคัดไซส์คัดไซส์
เห็นต้องต้องมาล้างด้วยเหรอครับกงครับ
ล้างน้ำเกลือไงเขาจะสั่งว่าไปทำเป็นปลาแกะก็มีเป็นปลาหอมก็มีปลาเค็มก็มีอะไรเงี้ย
อ่า ครับ ปลาเค็ม
หลายอย่าง
ปลาเค็มนี่คือต้อง
ก็ดองเกลือให้มันเค็มหน่อย
อ๋อเอาไปดอง
ดองให้มันเค็มหน่อยแช่ให้มันเค็มหน่อยอ่ะ
ดองอยู่ใน
ในในอ่างเงี้ย
อ๋อในในอ่างโน้น
กี่นาทีก็ว่าไปอะไรเงี้ย
ปลาทูของจริงต้องนี่
ของจริง
หน้างอคอหัก
ถ้าเป็นของจริงก็คือต้องเป็นสองตัวถ้าเป็นถ้าเป็นสามตัวไม่ใช่ปลาทูเป็น
อ๋อปลาที <laughs> โอ้ กงครับแล้วพวกตับพวกไตอะไรเงี้ยเขาเอาไปทำอะไรมั้ง
ก็ก็ก็
ต้องต้มไหมหรือว่า
ก็เอาแกะเอาออกแล้วก็ไปต้ม
ครับ ครับ
ต้มแล้วก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็น
ฮะ อ่า
เวลาใครสั่งก็เอาไปขาย
นี่เริ่มทำงานตั้งแต่กี่โมงครับกง
ตีสี่
นั่นไงเพราะว่าผมถึงมาตั้งแต่ตีห้า <laughs> เช้ามากกงทำงี้ทุกวันป่ะครับ
ก็ทุกวันแหละนอกจากไม่สบายก็หยุดอะไรเงี้ย
กงอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ครับ
แปดสิบเอ็ด
โอ้ แปดสิบเอ็ด
ครับ
เหงือกกับไส้ที่นำออกมาจะถูกนำไปเป็นปุ๋ยหรือให้เป็นอาหารปลา ด้านตัวปลาทูบางส่วนจะนำไปดองเกลือประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีตามออเดอร์ ส่วนที่เหลือก็จะบรรจุลงเข่งตามขนาด ตั้งแต่ไซส์เล็กที่เรียกว่าปลาแมว จนไปถึงไซส์ใหญ่ๆ แบบคับเข่ง เพื่อส่งไปต้มในขั้นตอนถัดไปนั่นเองครับ
โอ้มีเครื่องยกอย่างนี้เลย
ครับผม
อุ้ยร้อนมากอ่ะ นี่คือการต้มลงในกระทะอันนี้นี่เขาเรียกกระทะใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ต้มนานขนาดไหนครับ
ประมาณห้านาทีครับ
อันนี้คือสุกแล้ว
ครับสุกแล้วเนี่ยสุกแล้วครับพร้อมที่จะเอาไปขาย
วิธีการต้มคือเราต้องคำนวณยังไงบ้างครับ
ไซส์นี้ก็ประมาณเข่งละห้าสิบประมาณ ห้านาที
ห้านาที
ครับผม
แล้วถ้าเกิดตัวเล็กๆอย่างนี้ครับ
ประมาณสามสี่นาที
สามสี่นาทีอ่านี่ เอาลงแล้วเอาลงแล้ว นี่ โอ้ต้องเอาอันนี้กดทับไปด้วย
ใช่เดี๋ยวมันลอย
แล้วเมื่อกี้ผมเห็นมีการแบบตักเอาน้ำอะไรออกครับ
ฟองฮะฟอง
ฟอง
ฟองมันคือว่าน้ำเลือดน้ำอะไรเงี้ยสกปรกเราจะไม่ให้ติดตัวปลาเลยครับติดตัวปลาไปเดี๋ยวมันจะไม่ ไม่สะอาดใช่ใช่ไม่สะอาดครับ
ไม่สวยงามอ๋อ เอาเอาพอเอาฟองออกผมเห็นตักน้ำตรงนี้ใส่ไปอีก
ให้น้ำมันนิ่งครับคือว่าเราต้องยกขึ้นมา
ครับ
ถ้าน้ำไม่นิ่งเดี๋ยวปลามันมันมันหล่น
อ๋อปลาหล่น
มันลวนมันเดี๋ยวมันลวนครับ
ปลาหล่นปลาหนี
ปลาหนีปลาหนีต้องให้น้ำนิ่งลูกให้น้ำนิ่งครับแต่ละอย่างมันจะมีขั้นตอนของมันเวลาเท่าไหร่ปลาที่ไหนตัวหนาตัวบาง
<laughs> ต้องให้น้ำนิ่ง อ๋อตอนนี้อยู่กับพี่ตุ๊กครับสวัสดีพี่ตุ๊กครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กมีแผนกอะไรครับ
อ่า เป็นจัดเรียงก่อนส่งตลาดค่ะ
อันนี้ต้องขายแบบราคายังไงบ้างครับเห็นมีสามตัวสองตัวอย่างเงี้ยครับ
ขายราคา ราคาคือจะมีเป็นปลาไซส์แต่ละไซส์อะค่ะ
ครับ
มีไซส์ที่เป็นเบอร์แมวก็คือ ยี่สิบนะคะ
ครับ
อ่า สามสิบห้า ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้วก็
ครับ
สี่สิบ แล้วก็ ห้าสิบ แล้วก็หกสิบ
ครับ
แล้วก็จะเป็น เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อย ถึงร้อยยี่สิบ
โอ้
บาท ปลาแต่ละขนาดอะค่ะ เขาจะมีเบอร์ของเขา อย่างอันเนี้ยห้าสิบ
อ่ะอ่ะ
บาทใช่ไหมคะ
อันนี้ห้าสิบบาท
ห้าสิบ บาทจะมีทั้ง สาม ตัวและ สอง ตัว ซึ่งตัวขนาดไซส์ปลามันจะต่างกัน
อ่า
ถ้าตัวใหญ่หน่อยเนี่ยก็จะเป็น สอง ตัวแต่ถ้าตัวเล็กหน่อยก็จะเป็น
อ่าฮะ
สาม ตัว
ก็คือเข่งละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้เข่งนี้ก็จะถูกลงมาหน่อย
จ้ะ อันนี้คือปลาแมวก็คือน้องเล็กสุดค่ะจะมีทั้งสาม
ปลาแมว ก็คืออยู่ที่
ตัว สี่ ตัว แล้วแต่ขนาดปลาเลยค่ะ
เห็นต้องเปิดพัดลมให้ให้ด้วยครับ
ค่ะ คือเราต้องผึ่งให้แห้งค่ะ เพราะว่าปลาเนี่ยเราขายทั้งวัน พอเวลาตกบ่ายปุ๊บของที่ต้มแล้วอะค่ะ ถ้าไปอยู่ในที่อบๆเนี่ยมันจะมีกลิ่นได้ แต่ของเราเนี่ยจะต้องผึ่งให้แห้งทุกเข่งค่ะ
อืม ให้แห้งก่อนเลย
ก่อนที่จะลงเข่งส่งสู่ตลาด แล้วก็ตู้ที่ขายตามตลาดอะค่ะ ช่วงบ่ายๆอะค่ะ เราจะเอาพัดลมเป่าเข้าไปในตู้เพื่อที่ว่าปลาจะได้ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
ใช่ สดใหม่ตลอดทั้งวัน
เห็นว่าที่นี่มีนั่งเรือขายด้วยเหรอครับ
มีค่ะ ตอนนี้เรามีเรือสามลำที่วิ่ง
ครับ
เอ่อ ส่งเนี่ยค่ะ ขายตามแม่น้ำ
ตามบ้านนี้เลย
ตามคลองใช่ค่ะ
ใครใครไปขาย
อ่า มีสามเซียนเขาขายค่ะ
สามเซียน
<laughs> สามเซียนก็คือ คือ เอ่อ พี่หนึ่ง พี่ชัยแล้วก็กงลงคนเมื่อกี้กงลงเป็นคนขายในเรือเองด้วยค่ะ
ครับ โกงลงด้วย โอ้โห
<laughs> แต่ละคนเขาจะวิ่งตามสายกันแล้วแต่สายใครสายมันวิ่งตามบ้าน
อ๋อ กงครับนี่เตรียมจะเอาเรือออกไปขายปลาทูแล้วครับ
ครับครับครับ
อันนี้เรียกคลองอะไรครับกง
คลองบางใหญ่ครับ
ขายปลาทูล่องเรือแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วกง
ก็ห้าหกสิบปีแล้ว
ห้าสิบปีแล้ว ผมนั่งเรือไปด้วยได้ไหมกง
เออ ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวไปช่วยขายปลาทูไปกับกงครับ
เออ อึ้งทึ่งเสียว <laughs> อึ้งทึ่งเสียวนะดูไปสมจิตไม่มาสมจิต
ครับ ผัดกัน
สมจิตอะไรอีกสามสี่คนผู้หญิง
จากเวลาตีสี่จนตอนนี้เกือบเก้าโมงเช้า ปลาทูมากมายก็พร้อมส่งขายไปยังตลาดต่างๆ ด้านสามเซียนก็ขนปลาทูขึ้นจนเต็มลำนับร้อยเข่ง โดยพี่กุ้งจะออกเรือไปพร้อมกับลำของกงรง และเมื่อกงส่งสัญญาณการออกเรือก็ได้เริ่มต้นขึ้น
ได้ครับ อ่า
อ้าวเออนี่ไง
อ่า สวัสดีครับ
ซื้อกันมานานไม่ถามดูดิ ซื้อกันมานานยัง
ซื้อปลาทูไหมครับ
เออนี่ใครรู้ไหมอ๋อรู้ไหมรู้จักไหมอ่ารู้นะบอกเขาสิซื้อกี่ปีก็ว่าไป
ซื้อมากี่ปีแล้วเนี่ย
เออไม่เลย
เป็นลูกค้าประจำกล่องวะครับ คนซื้ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบห้าแล้ว
เจ็ดสิบห้าโอ้ ซื้อทุกวันไหมเนี่ยครับซื้อทุกวันไหมครับ
ครับ ไม่ทุกวันนะไม่ทุกวัน
ไม่ทุกวันเนาะจนกว่าจะกินหมดแล้วก็
กุ้งมาเมื่อไหร่เขาก็ซื้อมานานอีกอ่ะ
อ่า
เออ
สวัสดีครับคุณยาย
อ่าจำได้ว่าเนี่ยใคร
สวัสดีครับ
เนี่ยใคร
ได้จำได้
แอนแน่
ดูอยู่
เออ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
ลงเรือมาขายปลาทู
มาขายปลาทูใช่กงขายปลาทู
แล้วหลานล่ะอายุเท่าไหร่แล้ว
หลานตอนนี้ห้าขวบครับ ห้าขวบเล่นลิเกแล้วเล่นลิเกแล้ว
อันแน่เล่นลิเกอะ
ได้ยินแล้วได้ยินเขาร้องเพลงอยู่ดูอยู่ติดตาม
ใช่ครับ ขอบคุณครับคุณยายครับยายซื้อของกงมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ยนานแล้วเพราะว่ามีตาลมอยู่คนเดียว
มันยังไงอะเราก็ต้องมันก็ต้องอร่อยอยู่ดีแหละเพราะว่าเราเราก็เลือกเน้นไงไอ้ของที่ไม่ดีถูกๆเราก็ไม่เอามาไง
นี่ ยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดเจ็ดค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดเป็นน้องกงนิดหน่อย
ตัวใหญ่สองเข่งร้อยร้อยร้อยหกสิบนู่นบ้านนาอีกแล้ว
ขอบคุณนะครับยายไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
โน่นบ้านยายแต๋วเรียก
เออเออเดี๋ยวก่อน
โอ้ พอเห็นกงรู้เลยได้ยินเสียงแต่ปืดปืด ปะทูมาแล้วครับปะทู
เอาสามตัวสองตัวครับอีหนู
เอาสามตัว
สามตัวดีกว่าเอาปะทีนะ
ตัวจริงหล่อจัง
เอาปะที
ขอบคุณครับ
<laughs> นี่เอาปะทีนะปะทูไม่เอาปะทีนะ
เอาปลาที
เออ
เอาสามตัวต้องเป็นปลาทีแล้วล่ะ
เออ
วันนี้ขายดีเลย
จ้าขายดี ก็รู้กุ้งจะมาเขาก็มากันไง
มาซื้อกระดูก
แฟนเขาเออโอ้
พี่จะไปซื้อปลาทูกับกงเลือกซื้อปลาทูกับกง
ก็นี้อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหมครับ
เออ
แล้วมีแฟนประจำแบบนี้แหละ เป็นแฟนกงหรือเป็นแฟนกุ้งด้วยไหมครับ
เออ
ซื้อกันมาต้องมาหนุ่มๆตอนนี้คุณลูกก็เจ็ดสิบแล้วเนี่ย
ลุงเจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบแล้ว
คนซื้อคนซื้อก็แก่แล้วนะเอาทอนพอดี
ก่อนพายเรือฮะก่อนพายเรือ
ครับ พายเรือ
สบายแล้วทีนี้
ตลอดเส้นทางก็จะมีคนเข้ามาอุดหนุนกันไม่ขาดสาย เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนาน หาดูได้น้อยลงในยุคปัจจุบัน ตัดกลับไปที่บ้าน ความคึกคักในช่วงเช้าก็เงียบลง เพราะทุกคนกลับไปพักผ่อนหลังงานเสร็จ เตรียมตื่นมาลุยกันต่อในเช้าวันใหม่ เหลือไว้แต่เมนูอาหารให้เติมพลังเมื่อกลับมาจากการออกเรือนั่นเองครับ
อยู่ตรงนี้ถ้าไม่ได้กิน ตับ ปลาทูผัดกะเพรานี่แบบมาไม่ถึงบ้านปลาทูนี่แน่นอน มันชิ้นเล็กๆอะ แล้วเอามารวมๆกันแบบนี้ได้รสชาติของตับปลาทูใหม่สดสำหรับแฟนๆ รายการสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยนะครับที่สนใจ อยากจะได้ปลาทูแบบสดๆใหม่ๆทุกวันแบบนี้นะครับติดต่อมาได้ทุกช่องทางนะครับกับบ้านปลาทูและคลิปใหม่ๆนะครับก็จะมาลงกันทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มนะครับทุกสัปดาห์ติดตามกันแน่นอนว่าสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยนะครับจะนำเรื่องราวอะไรดีๆสนุกสนานมาให้ได้ชมกันนะครับฝากติดตามฝากกด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยว เดี๋ยวกงก็คงจะกลับมาแต่กว่าจะกลับมาผมว่า กะเพราจานนี้หมดก่อน
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีเคสดีๆเคสเด็ดๆสามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับอยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม มันต้องอะไรหน้างอคอหักนี่มันคือยังไงครับ
นี่คือหน้างอคอหัก ไม่หักแล้วมันก็ลงทิ้งไม่ได้
แฟนประจำแฟนประจำของกงเป็นแฟนประจำกุ้งด้วย
แฟนประจำกุ้ง
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สบายดีครับ มาขายปลาทูเนี่ยเป็นเรื่องรองนะตอนนี้ มาขายงานลิเกเป็นเรื่องหลัก
โรยทุกวันขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณนะครับ
ขอบใจเออ